ข้างๆเราตียาวลงมาเป็นเส้นตรงนะคะตียาวลงมาเป็นเส้นตรงก่อนนะคะวัดเลยจากเส้นกลางเป้าสิบนิ้วสิบนิ้วเราตียาวลงมาเลยค่ะตียาวลงมาเป็นเส้นตรงไว้ก่อนนะคะเป็นขากางเกงนะคะ อันนี้เป็นกางเกงขายาวถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นกางเกงขาสั้นเป็นกระโปรงเกงขาสั้นเลยเขาหรืออะไรเนี่ยเราก็วัดความยาวตามที่เราต้องการตัวนี้ก็จะวัดลงมาให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่ากางเกงกระโปรงที่สั้นแบบขาสั้นก็จะทำสั้นอยู่ที่ยี่สิบนิ้วคือตรงนี้ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวจะทำเป็นกางเกงกระโปรงขาสั้นให้เพื่อนๆไปในตัวเลยนะคะสิบสองนิ้วจากตรงนี้เราต้องการยาวเท่าไหร่เราก็ขีดไว้ก่อนตัวนี้คือกางเกงขาสั้นนะคะกางเกงกระโปรงขาสั้น อ่าอ่าสักข้างล่างจะเป็นขายาวขาสี่ส่วนห้าส่วนประมาณนั้นนะคะ พอเราได้ชิ้นหน้าเสร็จนะคะพอเราได้ชิ้นหน้าเสร็จ เดี๋ยวก็จะตีบานจะตีบานในส่วนของข้างกางเกงนะคะขออนุญาตที่กระดาษจะเสียงดังนิดนึง นี่ค่ะ ก็จะตีบานออกไปข้างๆ เราต้องการเป็นกระโปรงทรงทรงแบบกางเกงแบบเหมือนกระโปรงเวลาเรายืนใส่ทรงเอนิดๆแต่ถ้าเราต้องการเป็นกางเกงกระโปรงแบบทรงตรงเราก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะเราใช้เส้นที่ตรงมาจากเส้นสะโพกลงมาได้เลยนะคะแต่นี่ก็จะตีบานให้เพื่อนๆดู ในส่วนของกางเกงแบบหน้าปกนะ เขาจะบาน